ตอนนี้อยู่ใน map ที่ชื่อว่า ร้อย Player Broken Bridge หรือมีผู้คนอยู่บนสะพานนี้ประมาณ หนึ่งร้อย คน จุดประสงค์ของ map นี้ก็คือเราเนี่ยต้องทำการข้ามสะพานไปฝั่งนู้น ซึ่งจะบอกว่าสะพานเนี่ยไม่ใช่สะพานสั้นๆนะ เป็นสะพานที่ยาวมาก แต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังข้ามสะพานไปเนี่ย เราก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสะพานแตกสะพานหัก หรือไม่ก็โดนเพื่อนแกล้งในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังข้ามสะพาน มาดูกันว่ามันจะยากแค่ไหน แต่พี่นิวว่ามันก็น่าจะยากแหละ อุ๊ย เห็นไหมเห็นไหมสะพานมันเริ่มแตกแล้ว เหมือนกับว่า เออเราเนี่ย ในแต่ละครั้งที่เราข้ามสะพานไปเนี่ย เราก็จะได้เงินมาตรงนี้นะ ขอกดดูก่อนว่าในร้านค้าเงินที่เราสะสมมาเนี่ยเอาไปซื้ออะไร อ๋อเหมือนกับว่าเอาไปซื้อกล้วย ซื้อ item อะไรแบบนี้ กล้วยนี่น่าจะไว้แกล้งเพื่อนนะ เหมืองดินแล้วก็มีค้อน รู้สึกว่ามีสาม item ด้วยกัน สามารถใช้เงินใน map แลกซื้อได้นะ ที่เป็นสีม่วงเนี่ย มาดูกันนะทุกคนนะเฮ้ย ตอนนี้เรามาเรามาไกลอยู่นะ ไกลหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามองจากข้างหน้าแล้วนั้น สะพานดูยาวไกลเลย โอ้โอ้เอามาลุ้นกันทุกคน เห็นว้าว อะไรอะหยุดเดินคุณจะล้ม มันไม่หยุด มันหยุดไม่ได้ไง จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยด้านบนเห็นไหมทุกคนเนี่ยพี่นิวมาเหมือนจะครึ่งทางแล้วนะ หรือยังไงเนี่ย นี่ไงนี่ไง มันเขียนตรงนี้ว่าอะไรเนี่ย ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว นี่ ตรงนี้ป้ายมันเขียนว่าเรามาครึ่งทางแล้ว อุ้ยได้ตังค์ด้วย แต่จะบอกว่าในแมปนี้เนี่ยมันสามารถผลักเพื่อนด้วยนะ เออ สามารถผลักเพื่อนได้ด้วย เออเนี่ยมันก็มาได้เรื่อยๆนะ ก็ดูไม่ยากอะทุกคน เฮ้ยทำไมเพื่อนคนนั้นเดินไวจัง เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน จะบอกว่าคนที่เดินนำเราไปเนี่ยเขาทำให้สะพานร้าวเฮ้ย เฮ้ย จะว่าไปก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะ ถ้าเกิดเราเดินมาคนเดียวเนี่ย เออ ความเสี่ยงในการสะพานแตกก็มีน้อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเดินมากับเพื่อนหลายๆคนเนี่ย ความเสี่ยงที่แบบว่าสะพานแตกมีเยอะ เฮ้ย มันก็ไม่ยากอะทุกคนนะ หรือว่ามันมีหลายด่านก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูกันนะ ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปถึงเส้นชัยตรงนั้นได้เนี่ย เราจะได้รับอะไรเป็นของรางวัล ตอนนี้เราก็มาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆ นี่เราจะแซงเพื่อนคนนี้แล้ว มองจากข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่าพี่นิวก็ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงเส้นชัยนะไหนเขาบอกว่าด่านนี้มันยากไงนี่แซงแล้วแซงคนตัวเขียวแล้วโอ้ยอย่ามาเดินพร้อมกันดิ เดี๋ยวสะพานมันยิ่งแตก <laughs> ให้เราไปก่อนก็ได้เพื่อนเฮ้ยไง ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ตอนแรกคิดว่ามันจะหัวร้อน มันก็ไม่เท่าไหร่หรือยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคน เนี่ย มันก็มาได้เรื่อยๆนะ นี่ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ้าว แค่นี้เหรอ อ้าว เดี๋ยว คือมันจะถึงไวไปปะเอาอะไรเนี่ย ได้อะไรมาดูกันนะทุกคน วู้โอ้ได้เงินมาหนึ่งหมื่นว้าว โอเค แล้วไงต่อ เริ่มใหม่ตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ได้เงินมาประมาณหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเราลองแบบว่าเอาเงินเนี่ยมาซื้อ item โอ้โหเลยนะ ซึ่งกล้วยเนี่ยราคาหมื่นหนึ่งแต่ว่าจะได้กล้วยมาสามอันอะลองซื้อแล้วกันนะทุกคน เราก็จะได้ item กล้วยมาแบบนี้ อ๋อ เหมือนกับว่าเราแกล้งเพื่อนไง มาทุกคน มาหุ้ยเดี๋ยวนะ เบคอน เบคอนก็ถือกล้วยเหมือนกัน <laughs> อ่าหุ้ยสะพานจะแตก แต่ว่าใครจะมาเหยียบกล้วยล่ะ มันไม่มีทางหรอกดูดิ สะพานต้องกว้าง ใครจะหลงทางมาเหยียบ <laughs> แต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็ลื่นกล้วยนะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อุ้ย <laughs> เพื่อนเราขอโทษนะเพื่อนนะคือแบบว่าเอาเฮ้ย โอ้มัวแต่แกล้งเพื่อนร่วงเลยร่วงสะพานเลย เออนี่ว่าเพื่อนคนนี้ตั้งใจจะให้ตัวเองลื่นกล้วยแล้วแหละเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ลื่นไหมลื่นไหมไม่มีใครลื่นไม่มีใครลื่นอ้าวนี่ว่า <laughs> เดี๋ยวเหมือนกับว่านายคนเมื่อกี้นี้อ่ะตั้งใจนะตั้งใจที่จะลื่นกล้วยนี่จะเห็นว่ามันมีให้เราแบบผลักเพื่อนด้วยนะเดินไปใกล้ๆเพื่อนอ่ะเห็นไหมทุกคนเนี่ยแต่ว่าต้องจ่ายเก้า Robux นะถึงจะผลักเพื่อนได้เดี๋ยวเราทำการสะสมเงินก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะลองใช้ไอเทมต่อไปนะนี่มันเขียนตรงป้าย เดี๋ยวมาดูตรงร้านค้าอีกรอบนึงนะคือเมื่อกี้นี้พี่นิวเห็นว่ามันมีไอเทมผลักนะซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดเราจ่ายเจ็ดสิบเก้าโลเนี่ยมันจะเป็นการผลักแบบถาวรนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราซื้ออันที่มันผลักถาวรเนี่ยถ้าเกิดเราผลักเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาเฮ้ยเดี๋ยว คือทุกคน คือจะกดซื้ออ่ะมันไม่ให้ซื้อ แล้วเมื่อกี้นี้พี่นิวก็ไปทำการกดถูกใจเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็กดรายการโปรดแบบนี้แล้วมามาดูกันว่าเราจะได้รับรองเท้าความเร็วฟรีจริงไหมฟึบได้มาแล้วทุกคนโอ้โหมันเร็วแค่ไหนมาดูกันว่ามันเร็วแค่ไหนมาลองไปเลยโอ้โหเดี๋ยวนะข้างหน้าเดี๋ยวนะมันเร็วยังไงเนี่ยเออ จะกดยังไงให้มันเร็วว้าวมันก็ดูเร็วขึ้นนะแต่ว่ามันดูเร็วขึ้นแค่นิดเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะนะว้าด้านหน้าคือตอนนี้เรามาเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีทองถ้าเกิดเราเก็บทองได้โอ้ยโอ้โหคนนี้แย่งไปแล้วเอ้า เหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เราโดนผลักเหรอหูผลักรุนแรงมากอ่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปเรามาใช้ไอเทมนี้กันนะมันเขียนว่าเหมืองดินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันทำให้เพื่อนในเซิร์ฟเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคนนะนี่เลยก็ได้มาแล้วรู้สึกว่าได้มาสามครั้งมันคืออะไรวะอ๋อเนี่ยอ๋อเป็นระเบิดมันน่ากลัวมากอุ้ยโอ้โหเพื่อนเราร่วงไปก่อนมันคือระเบิดนะ โอ้โหแบบนี้นี่เองโอเค โอ้โหพลังทำลายล้างค่อนข้างจะรุนแรงบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะเอ่อทำให้เพื่อนเราหัวร้อน ก็เดี๋ยวลองใช้กับคนนี้ดูแล้วกันนะได้ปะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยขอโทษนะเพื่อนเพื่อนกระเด็นตกสะพานไปเลยมันเป็นเกมนะเพื่อนหนาเฮ้ยท้องท้องอู้ได้ท้องท้องเก็บท้องอุ้ยโอ้ยได้มาเท่าไหร่อ่ะโอ้ เฮ้ยได้มาประมาณ สามพัน สี่พัน นะเมื่อกี้นี้ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเส้นชัยอีกรอบนึงแล้วมาดูกันว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ตังค์มาเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้เราถึงครั้งที่สองแล้วไปดูกันโอ้ยขุมทรัพย์ขุนทองได้เพชรด้วยเท่าไหร่ วู้ได้หมื่นหนึ่งเท่าเดิมนะต่อไปเรามาดูไอเทมค้อนดีกว่านะต้องใช้เงินใน map ซื้อประมาณ สองหมื่น แล้วกันนี้พี่นิวก็ซื้อมาแล้วนะ <laughs> นี่โอ้โหเดี๋ยวนะตอนแรกนึกว่าค้อนใหญ่ก็เหมือนกับว่าค้อนเนี่ยแกล้งเพื่อนโดยการที่เอาค้อนทุบสะพานนั่นเองนะจากสะพานที่ไม่ร้าวก็ทำให้สะพานร้าวแล้วก็แตกแล้วก็ร่วงได้เหมือนกับว่าใน map นี้เนี่ยมีไว้แกล้งเพื่อนโดยเฉพาะลาลาก่อนเพื่อน <laughs> ขอโทษนะเพื่อนนะไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลย เอาเฮ้ยเพื่อนรู้ทัน โอ้นายฉลาดมากนายรู้ทันน่ะเมื่อกี้นี้เราไปเล่น map สะพานมาใช่ไหมแต่ว่า map นี้เป็น map บันไดเปลี่ยนจากสะพานมาเป็นบันไดบ้างดีกว่าซึ่งใน map นี้เนี่ยมันชื่อว่า map หนึ่งร้อยผู้เล่นที่ต้องทำการไต่บันไดขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดตรงนั้นใน map นี้ก็สามารถผลักเพื่อนได้นะทุกคนนะผลักกันได้นะแต่ผลักฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยลองดูนะทุกคนนะผลักฟรีปะเนี่ยอ๋อไม่ฟรีเสียเก้าโลอีกแล้วมาดูกันซิมันจะยากขนาดไหนกับไอ้บันไดนี้เนี่ยมันลื่นหรอหรือว่าอะไร เออมันเป็นอุ๊ยทุกคน มันเป็นบันไดที่ลื่นอะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเดินไวเนี่ยเออเราก็จะร่วงนะเราก็จะลื่นไงต้องค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินเฮ้ยเสื้อแดงเสื้อแดงอย่าไหลมาชนเรานะข้างบนน่ะก็เหมือนกับว่าเราต้องคอยระวังเพื่อนด้วยเพราะว่าบางคนก็ไหลอุ๊ยนั่นไงโอ้โหบางคนก็ไหลลงมาชนไงแล้วก็ร่วงครั้งนี้เราจะตั้งใจเราจะค่อยๆเดินแล้วเราก็จะไม่ให้เพื่อนไหลลงมาชนเราเราอยากจะไปถึงข้างบนให้ได้ไงถ้าเกิดเราไปถึงข้างบนเนี่ยเราน่าจะ โอ้ เสื้อเหลืองโอ้นี่นายก็ไหลพุ่งมาตรงเราเลยอ่ะโอ้โหแล้วเราก็มาถึงครึ่งทางตรงนี้แล้วมาตรงนี้จะลื่นไหมเนี่ยเป็นทางเรียบอุ้ยข้างบนข้างบนไหลลงมาแล้วเอ้ยโอ้ไม่โดนไม่โดนโอเคเฮ้ยทุกคนเรามาเกินครึ่งทางแล้วไปไปต่อรู้สึกว่าตรงนี้ชุลมุนมากทุกคนแต่คราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ใกล้แหละใกล้ถึงแล้วถ้าเกิดเราไม่มีใครมาแกล้งเรานะเอ้ยโหทำไมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดักรอแกล้งเราปะเนี่ยเอ้ยข้างหน้าสามคนนั้นน่ะดักรอแกล้งหรือเปล่าเอ้ยนายลงมาทำไมเอ้าร่วงเองซะงั้นเฮ้ยเสื้อเขียวเสื้อเขียวนายจะแกล้งเราปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยดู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 อุ้ยอุ้ยทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยโอ้ยโดนระเบิด โอ้จะถึงอยู่แล้วอ่ะโอ้โหแล้วตอนนี้เราก็ใกล้แล้วทุกคนเราใกล้แล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วจะมีใครแกล้งปะเนี่ยวู้ฮู้ ว้าวเย่แล้วยังไงได้อะไรอ๋อนี่ไงถ้าเกิดถึงเส้นชัยจะได้เงินมาหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาทำการซื้อ item นะหนึ่งร้อยเหรียญนี่คือซื้ออะไรได้เนี่ยซื้อได้แค่นี้ทุกคนนะหมวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยซื้อได้แค่หมวกนี้นะ teleport กลับไปจุดเริ่มต้นเพื่อรับคริสตัลมากขึ้นอ้าวลองดูนะทุกคนนะฟึบโอ้ได้มาสามร้อยเลยเมื่อกี้นี้เนี่ยแล้วเราก็ได้หมวกมาแล้วเป็น item หมวกเหมือนกับว่าถ้าเกิดเพื่อนไหลมาชนเราเนี่ยเราก็จะไม่อ้ออ๋อก็ร่วงนี่หว่า โอ้ก็ถือว่าเป็นอีก map หนึ่งที่ค่อนข้างจะหัวร้อนนะเพราะว่าคนใน map นี้ก็ต่างก็แกล้งกันก็ทำการสะสมเงินใน map เรื่อยๆนะแล้วก็เอาไปซื้อ item นั่นเองรู้สึกว่าตอนนี้เราสามารถซื้อโล่ได้นะนี่ไงโล่อ๋อนี่ไงโล่ป้องกันไม่ให้แบบว่าใครมาแกล้งเราโอเค นี่ถ้าเกิดมีเงินก็ซื้อโล่นะนี่เอาเห็นไหมเนี่ยเพื่อนไหลลงมาชนแล้วก็ไม่ร่วงเห็นไหมเนี่ยโอ้โห อย่างเท่เลยทุกคนแน่จริงก็มาดีโอ้โหอยู่นานด้วยโล่อยู่นานด้วยเห็นไหมใครไหลลงมาเราก็ไม่ร่วงรู้สึกว่าโล่เนี่ยอยู่ได้ประมาณสามสิบวินะนี่โล่หมดแล้วแล้วคราวนี้แป๊บเดียวพี่นิวก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้บอกเลยว่าใน map นี้นี่มาเจอตรงนี้ชอบแกล้งกันเดี๋ยวซื้อโล่ก่อนซื้อโล่ก่อนมาดินะจริงก็มาแกล้งดินี่เสื้อแดงเนี่ยเสื้อแดงไปแกล้งเขานี่ฮะไปดิไปดิโอ้โหแน่จริงก็มาดีเรามีโล่โอ้โหและด้วยความที่เราใช้โล่เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเราถึงเส้นชัยแล้วทุกคนเล่นครั้งที่สองนี่คือแป๊บเดียวถึงเส้นชัยแล้วเรามี item ช่วยไงเย้ วู้แล้วก็ได้คริสตัลมาเพิ่ม กลับไปที่จุดเริ่มต้นมาดูกันว่าได้เท่าไหร่วู้ได้มา สี่ร้อย นี่เพิ่มเป็น สี่ร้อย แล้วตอนนี้ บอกเลยว่าใน map นี้หัวร้อนดี